สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวมื้อวี้พวกเขาจะมานำสนเสนอประวัติและความสำคัญของภาษาปาลีและสั้นสกิตรายละเอียดจะเป็นแนวเด้อนั้นเสิญนทานรับฟังพร้อมกันเลยทำอิฐเสิญนทานรับฟังประวัติและความสำคัญของภาษาสั้นสกิตก่อน ภาษาสันสกิตเป็นภาษาหนึ่งของมวดภาษาอินโดอารยันสร้างกัดในอินโดอารยันยุคเกา่าึ่งยู่ในตระกูลภาษาอินโดเอรลปภาษาสั้นสกิตมีประวัติความเป็นมาดังนี้เมื่อสางพันปีก่อนคอโซครั้งที่ชาวอารายันดำรงชีวิตอยู่ทงฮาบยูเรเซียแห่งประเทศเปอร์เซียปัจจุบันเมนอีลานนั้น ภาซาของขาเจ้ามีซื้อว่าพรามีแปลว่าภาซาพระผมต่อหมาเมื่อ2 5ง0่นห้าหอยปีโกนขอโซ่ภาซาพรามีได้เปลี่ยนซื้อเป็นภาซาอารยันภาซาพรามีหลืออารยันนี้ได้ถึกเปลี่ยนแปลงมาเรื่อย จนกระทั่งเทิงหนึ่งพันปีก่อขอซ่อซึ่งเป็นระยะที่ชาวอารยันได้เข้ามามีอำนาจอยู่ในอินเดียอย่างสมบูรณ์เข้าเจ้าได้เซ้ใหาซือมาวา่าภาษาสันสก,กิตลือเทวะภาษาซึ่งเข้าเสือกันว่าเป็นภาษาของเทพพระเจ้า ย้อนภาษามีการขยงายตัวและบวคงตัวอยู่ในหูปเดิมเพผนจึงสามารถแบ่งภาษาสั้นสกิดออกเป็นซองหลายะคือสั้นสกิดภาเวศหรือว่าเวดิกสั้นสกิดเมนภาษาที่ซย์บันทึกในคำผีภาเวศซึ่งประกอบด้วยคำสูตหมุนกลคนาท่าโอ,อนวอนเทะเจ้า บทสูตรและบทเพลงสั้นละเซิอนเทพพเจ้าข้องสาวอารอยันคำผีพระเวทนี้เสือกันวาเขียนขึ้นในปีหนึ่งผ่นกรขอซ่อสัอสนสกิตแบบแพนนหรือว่าคลาสสิโศสันสกฤตเมนภา,าษาทิศาบันทึกในวรรณคดีนนสมัยบูหานข้องอินเดีย เพิ่นทื่อว่าเป็นภาษ่ามาตรท่านเพราะมีหลักไวยากรอย่างส้มบูรณ์ซึ่งแมนอาจารย์ปานินี่ได้เหียมเหียงขึ้นอย่างเป็นระเบียมเหียมหอยดีในะระวางห้าหอยปีก่อนขอโซท่านอาจารย์ปานินีเกิดอยู่เมืองซาลาตูลาแขมแม่นำสิ้นถุป,ประเทศปากีสถานในปัจจุบัน เพื่อนเป็นนักวยากรภาษาสั้นสกิดทางเป็นผู้สร้างทฤษฎีเกี่ยวกับสัทธาศาสตร์สัทธวิทยาและหน่วยคำวิทยาภาษาสั้นสกิดเพื่อนเป็นบิดาภาษาศาสตร์สั้นสกิดและวรรณคดีสั้นสกิดสั้นสกิดแปลว่ากันกองดีแล้วเห็นให้เป็นระเบียบดีแล้วไม่ความว่า ภาษาพรารมีเลอรือาอรอยันได้ทึกหนักป้าดท,ทางด้านภาซาศา์กองอินเดียเกไข่ดัดแปลงมาจนเห็นวาเข้าหูเข้าหวยดีมีระเบียบแบบแผนดีจึงให้ซื่อว่าสั้นสกิดดังนั้นพวกเห่าจึงสามารถสรุปความได้ว่าภาซา,า,าสั้นสกิดเป็นภาษาที่นักป้า์กันกองดีแล้วนั่นเอง ในสมัยบูหารที่กันวาภาษ่าสันสกิตเป็นภาซานักป้า์บัณฑิตผู้อื่นทีบ่มีความหูสูงบ่มีสิทธิ์จะนำาภาซ่านี้มาซช้เมื่อเวลาแสดงละครแต่ละตัวละครก็มีภา,าซ่าใชาขอคงเพค่องลาวคือผู้ทีมียศท่าบรรดาศักดิ์สูงจึงเซ้ภาษาสันสกิตได้ส่วนแม่หญิงลื้อสาหมันสนต้องใชาภาซ่าท้องถิ่นอื่น ตามคุณลักษณะหรือสรนวรรณะข้องตัวละครในปัจจุบันภาษาสันสกิตได้กลายเป็นภาษาตายเทิงเมนว่าสทานะหน้าทีและตำแหน่งของภาษาสันสกิตในมรดกวัฒนธรรมของอินเดียได้หับการหับห่องผ่านการละบุหมอยู่เนิบสี่ภาษาที่เซอเป็นทางการอยู่ในแต่ละรัะดัา ถ้มมารรมนูญอินเดียและมีความพยายามฟื้นฟูภาษานี้ก็ยังบ่มีผู้เว้าภาษาสั้นสกิตเป็นภาษาแม่ในอินเดียเลยแต่ภาษาสั้นสกิตก็ยังถือว่าเป็นภาษาส้ำคัญที่มีเหียนอยู่ทั่วประเทศอินเดียและในบรรดาประเทศ ที่ได้หับวัฒนธรรมจากอินเดียเพราะถือว่าเป็นภาษาคองสนซา์ที่มีความเจริญหุ่งเหืองทางด้านศิลปะวรรณคดีวิทยาการมากอนสำหรับภาษาลาวก็คือ,อก็ได้หับอิทธิพลจากภาษาสั้นสกิตจำนวนหนึ่งมีลายคำศัพท์ที่พวกเห่าซึ่ในปัจจุบันได้ เขามาจากภาษาสั้นสกิตข้อยกตัวอย่างคำศัพท์ให้เห็นดังลมนี้บุรุษได้เข้ามาจากคำสั้นสกิตปุรุษะสวัไาาาสสสว์ได้เขามาจากภาษาสั้นสกิตสาวา嘎มาลญาตได้เข้ามาจากคำศัพท์สั้นสกิตมาริยดา อัศจรรย์ได้เข้ามาจากคำสั้นสกิดอาสกการะอาจารย์ได้เข้ามาจ้กคำสั้นสกิดอาซาราปัจญญาได้เข้ามาจ้กคำสั้นสกิดปาชนาตัวอักษรทีบันทึก ภาซาสันสกิตได้แก่อักษอนต่างๆนาตะกุลพระมีและในสมัยมาส่วนใหญ่จะเขี่ยนด้วยอักษอนเทวนาคาริต่อไปส่ินทานหับฝังประวัติและความสำคัญของภาซาปาลีภาซาปาลีซึ่งนักวิชาการลาวเนรอะยเนียผ่านมามักเอินว่าภาซาบาลี เมนพาษาทองทินที่เกาแกภาษาหนึ่งข้องอินเดียเป็นซาค่าหนึ่งข้องภาซาปากกริสซึ่งเป็นภาซาซาหมันข้องผาาสนทั่วไปมันมีไส้ผัวผ่านยางสนิทแน่นกับภาซาสั้นสกิดต,ตามนักป้าด,ด้านภาซาซาดไดตีลาคาวา่าภาษาปาลีแมนภาซาหนึ่งที่ซึบทอดมาจากสั้นสกิดสะไม้พาเวดเมื่อเห่านำ เอาส้องภาษานี้มาส้มเทียบสกันแลว้วจะเห็นว่ามีไายสับเซอคำเดียวกันและจำนวนหนึ่งเซอต่างกันแต่ก็มีอย่างความคล้ายคือกันดังเส้นดังต่อไปนี้ภาษาบาลีเอินวตัตติสัน้นสกิตจะเอินวัตรีภาษาลาวจะเมนไมตีซึ่งเมนวันนหยุดตัวที่สามในภาษาลาว ภาษาบาลีเอื้นว่าตันติภาษาสันสกิตเอิ้นว่าตันตริภาษาลาวเอิ้นว่าดนตีภาษาบาลีเอื้นว่ารัตติภาษาสันสกิตเอิ้นว่าราตรีราตรีภาษาลาวเอื้นว่าลาตีหรือว่ากลางคืนเหล่านี้เป็นต้น สังเกตเห็นได้ว่าภาษาปาลีบอสเซร์ตัวควบรอแต่ภาษาสั้นสกิดสเตอร์ตัวควบรอมหาศีลาวีราวงก็ได้ให้ทัศนะว่าลาวเฮานิยมสเตอร์คำเข้ามาจากภาษาปาลีส่วนไทยมักเซอร์คำเข้า คำเขามาจากภาษาสั้นสก,กิดไล่กว่าภาษาปาลีมักมีพยางที่เส้ตัวคอส่วนภาษาสั้นสกิดมักมีพยานที่มีตัวโอภาษาปาลีดังเดิมโบเมนซื่อแนวนี้เป็นภาษาาคองอินเดียภาคเตอร สมัยบุหารมีซือว่าภาซามัคคะทีเพราะเป็นภาซาข้องสาวมัคทะซึ่งมีูุ้นกลางยูเมืองลาสคือ พระพุทธเจ้าได้ใช้าษามคธานี้เป็นพาหนะในาการสร้างส่้นประสะสนุนแห่งแคว้นมคะเป็นข้า้งทำอิฐเพราะเห็นว่าภาษ่านี้ง่ายดีและเหมาะส้มเป็นภาษาข้องปวงสวนทั่วไปอย่างแท้จริงภายหลังที่พระพุทธาสนาสนาไฟตะหลือหินในงานได้ใช้าษามคฐถี เป็นภาษ่าบันทึกพุทธวจนะลือทีเฮกันว่าพัทยปีดกแล้วภาษาดังกาวจึงทึ่งเยกว่าภาษาป่าหลีเพราะนักป้าทางพุทธศาสนาไดาว้วางระเบียบกฎเกณฑ์เป็นอย่างดีเพื่อให้พ้นจากการก้าวห้าวาเป็นภาษาต,าตัต้ตยอินเดียสมัยนั้นเอว่าภาษ่าสันสกิต เป็นภาษาศักดิ์สิทธิ์เป็นภาษาข้องสนสันถึงเป็นภาษามาตรท่านคองพวกอารยันส่วนภาษาอื่นๆถือ,อ,อ,อว่าเป็นภาษาตำตอยต่อความหมาคข่องคำว่าป่าหลีนักป้าทางเอ,อิร์ลให้ความมะความเห่นว่าป่าหลีไม่ถึงแทววื้บ่คล่องนั่งซื้อซึ่งแมนปึมบันทึกสิ้นธรรมนั่นเองภายหลุนม้าจึงกลายเป็นซื่อ เอินข้องภาซาคือภาซาปาหลีนักป้าถ่างไฟพุทธศาสนาให้ความเห็นว่าปาหลีเมีนซือทีทึกสร้างขึ้นจากเข่าหมูลข้องคําว่าปาละแลว่าปองกันหัก่าอาลักฆ่าสะงวนคุมของไม่เทิงวรรณคดีตำราา สิ้นธรรมทางพุทธศาสนาที่ทึกปกปักหักสร้านั่นเองและมีความหมายในตัวเองว่าบทสั์สิทธ์มหฮอดปัจจุบันนี้ภาซาปาลีจัดเข้าอยู่ในประเภทภาซาตายไมความวาเป็นภาซาที่บมีส่วนคนซาดได้ซอเป็นภาซาแม่แล้วหรือบ่ซอเป็นภาซาวาเนอสร้างขม แต่สัมผัสมีความสําคัญในทางบูหารนากตีเ้นเดี๋ยวนี้ภาษาสั้นสกิดในภาคพื้นอาซีและภาษาเกรกบูหารภาษาลาแตงในภาคพื้นเอ,อรบบรรดาภาษาเหล่านี้มีศึกษาส่วนไล่าตามมหาวิทยายลายัยโดยเฉพาะคำศัพท์ สำหรับนักศึกษาทีคนควาเกี่ยวกับวรรณคดีภาษศาศาสตร์อยู่ลาวเฮาปัจจุบันกอย่างทอว่าภาษาปาลีมีความสำคัญในการสร้างศัพท์หลาวจึงมีการเหียนมีการวิสาภาษาปาลีอยู่ในวิทยาไหลซ่งและในภา,าควิสาลือ สาขาการเหียนที่เกี่ยวข้องกับภาษาลาวดังนั้นบทบาทและที่ตั้งข้องภาษาป,ปาลีจึงเป็นภาษาบูฮารที่สังคมอย่างตรงกาอยูสำหรับภาษาลาวเฮาจำนวนล่วงไล่ยกด้ยหับเขาสับมาจากภาษาป,ปาลีบางเอกสาานห้สถิติ ว่าคำศัพท์ลาวจากเขาป่าลีมีลายเทิง40ส่วนหอยข้องคำศัพท์ลาวทั้งหมดผ่านไปนั้นทานได้ฟังประวัติและความสำคัญของภาษาป่าลีและสั้นสกิดข้อขอบใจข้อมูลจากทานหองซาสดาจารเส้งฟ้าโห,หลานุภาพ ในคลิปต่อๆไปพวกเห่าจะมานำสนเสนอตะกูลภาซ่าต่างๆเนื้อลาวและแข่งต่างๆที่มีคนปากเว้าตะกูลภาซ่าเหล่านั้นข้อขอบใจข,ข้อขอบใจทุกทานที่ติดตาม ก่อนจาก,กันเมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อซ้ำต่อเด้อทานจึงจะได้หับความรู้และข้อมูลดีๆจากพวกเห่าเป็นประจำแล้วพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี